โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีกักกัน SCP 096 096 มันก็กักกันง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ถ้าคุณจ้องหน้ามันก็คือตาย แต่ก็คือการจ้องหน้าคือตัวหัวตัวโมเดลคุณอะต้องไปจ้องหน้ามัน คือคุณสามารถมองข้างหลังกำแพง แล้วก็ใช้ third person อะในการมองมันได้ มองหน้ามันได้ แต่ก็คืออย่าให้หน้าตัวละครคุณไปมองมันไม่งั้นคุณก็ตาย แค่นั้นแหละ แล้วก็ให้เป็น MTF เนาะถึงจะสามารถลากมันกลับไปที่กรงของมันได้ ซึ่งค่อนข้างอยู่ไกลถ้ามันไปไกลอยู่ แล้วก็ต้องมี 2 คนเนาะเป็นคนเปิดกรงแล้วก็เอามันเข้าไปแล้วคุณค่อยออกมาได้ ประมาณนี้นะ2096 แล้วก็คือถ้าคุณเดินไกลไปหัวที่จับมันอาจจะหลุดก็แนะนำว่าให้คุณเอาหน้าติดกำแพงหรือพวกนั้นแล้วค่อยไปเดินใกล้ๆจับมันหรือไม่ก็เดินแบบ first person ก่อนประมาณนั้น และจะมีหน่วย Alpha 1 แล้วก็ไอ RRT ของ MTF ที่มีแว่นที่สามารถมองหน้า 096 ได้โดยไม่เป็นอะไรก็คือมันจะเบลอหน้าไว้ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับการกักกัน SCP 096